เดี๋ยว โอ้ อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเราอยู่กันในเกม Mini World ในซึ่งวันนี้ประมาณไหนซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการอัปเดตเพิ่มเติมสักนิดหน่อยซึ่งผมบอกว่าผม ได้ไปดูข้อมูลแล้วซึ่งบอก ผมเพิ่งมารู้ตอนที่ มีอย่างอื่นอีกด้วยผมไม่ได้ตรวจ ถ้าใครดูคลิปนั้นแล้วผมจะบอกเลยว่า น่าอายจริงๆคือใครที่จะตรวจให้หมดให้เดียและไม่ดูให้เดีย ที่ผมลืมไปเลยว่ามันมีกับ มี3อย่างที่ผมจะบอกในก็ได้นี้เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า Let's go ผมจะทำรายงานอัปเดต นิดนึงซึ่งถ้าจะบอกว่าตาตันก็เสียหมูใช่ไหม ตอนนี้พี่จะบอกว่าเสียอะไร ใช่ คุณฟังไม่ผิดแน่นอน นี่มันเสียอะไรวะเนี่ยนี่มันเสียงอะไรเนี่ยเสียงแกะมันเสียงตัวอะไรเนี่ยเสียอัปปะก้าอัปปะกา เสียงอะไรวะเนี่ย ผมบอกว่าพี่ไม่รู้ว่าเสียงตัวนี้มันเสียงคืออะไรนะ อัปปะก้าเหรอหรือยังไงวะมันแต่มันขาสั่นนะผมไม่รู้ นั่นเสียงนี้นะโอ้โหแล้ว โอ้ โอ้เดี๋ยวโอ้ นั่นนัว เสียงแปลกมาก มันเสียงอัปปะก้าจริงหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้แล้วก็มีระบบใหม่ก็คือตั้งค่าเนี่ยดู เนี่ยมาใหม่ก็ไม่รู้มียังเห็นหรือยังก็ชอบเถอะอ้าว แล้วมีและสองมีไอเทมใหม่ไอเทมใหม่เลยหนึ่งอันแรกเลย นั่นคือสองอย่างเลยก็เอาอันแรกก่อนเดี๋ยว ไหน เปียโนกับเดี๋ยววะมันมีอันหนึ่งหาย มีไอเทมอันนี่ไงสเปรย์ ใหม่แต่ตอนนี้มันยังไม่มีตอนนี้สเปรย์ใหม่ยังไม่มีอะไรเลย ก็คือมันยังแค่มาแบบกระป๋องสเปรย์สีข้างใน และก็นี่คือเปียโน โอ้โห นี่ ตื่นเต้นอ่ะ เอ้ย น่าสนใจมากซึ่งบอกว่า ว้าว หุย เจ๋งเป้งดูนี่อ้าว โอ้โห อ่ะเรามันเลยอ่ะเราไปขอบคุณ โอ้ดีใจแล้ว ดีใจเหรอตันตันน้องตันตัน คือ มันชื่อตันตันนะแต่พอเสียความจริงต้องเป็นเสียหมูใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาปฏิเสธเป็นหมูแล้ว เขาเป็นคือน้องตันตันอัปปะกา โอเคก็ ก็เขาเรียนเปียโนนี้จะบอกว่ามันมีพิเศษอยู่ในนี้ นี่เลยคือถ้าเป็นขั้นแรกคือจะแบบนี้อันนี้อันนี้ และปิดอันนี้ก็ได้ดูดิดูนะ เนี่ยคุณสามารถเลื่อนนี้ได้ เนี่ยว่ามันจะเปลี่ยน คือผมไม่รู้นะตัวว่ามันจะอธิบาย ก็มันน่าสนใจดีนะ ถ้า สั้นปิดหมด อันยาวครับไอ้นี่น่าจะเป็นเปียโนเปียโนแบบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่เปิดเสียงให้ เอ๊เป็นไงสุดยอดไหม ปิดเสียงนี้ เฮ้เป็นไง ว้าว เห็นไหม แล้วก็มัน จะค้างนิดนึงไม่เป็นไรหรอก เอาค้างเลย นะเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ ร้องพี่เล่นดนตรีได้หัวแตกมากเลย <laughs> นู้น เปิดเสียงเลย อย่า โอ้ ก็เนี่ยก็ประมาณนี้แหละ <laughs> โอเคก็มัน โอเคใช้ได้กับเปียโนแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีแค่ มันจะไม่ใช่มีแค่เปียโนน่าจะมาอีกเรื่อยๆอ่ะน่าจะอัปเดตมาเรื่อยๆแหละแต่เจ๋งดีนะเปียโนอ่ะอุ้ยมาสไตล์ดีนี่ เกมนี้ ถือว่าก็ คงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้กับ บอกลาตันๆหน่อยสิ พี่จะบอกลาละ พี่เกียจะบอกลากับ ลดเสียง ก็คงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย นอนตันตัน แล้วดู เสียใจแทนละเจนหมู เสียใจแทนเสียหมูหายไปแล้วว่าเป็นอะไรไม่รู้แกเป็นเสียตัวอะไรเดียว